สวัสดีครับบ้านอะไหล่อากงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ ตัวเรือนไมล์แท้ใหม่ ญี่ปุ่น ตัว YL2 YL2G YL2GM YB หนึ่งร้อย YB เก้าสิบ เป็นของใหม่นะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในกล่อง ดูเก่าหน่อย ตัวเรือนไมล์ ตัวห่อ เรือนไมล์ ชมกันก่อนครับ ด้านขอบยางนี้อาจจะมีความเก่าตามการอายุการเก็บนะครับ เพราะรถหลายสิบปีมาแล้ว ด้านหลังครับ สายครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเส้น ตัวไมล์ยาวตัวนี้ พร้อมส่งราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีในไทยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มครับ ตัวเรือนหน้าเป็นกระจกนะครับ ชมความสวยกันครับ ของใหม่ในกล่องอยู่ในห่อนะครับ มีค้างร้านอยู่ประมาณไม่เกินสิบตัว ไม่แน่ใจจำไม่ได้ น่าจะ ห้าถึงหกตัว ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีราคาเหมานะครับ ถ้าจะเหมาก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท มีไม่เกินสิบตัว อาจจะไม่ถึง เจ็ดแปด ตัวด้วย สี่ห้า ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แยกตัวเรา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ ราคาเหมา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับ พร้อมจะส่งฟรีในไทยครับ ชมเนื้องานครับ แท้ใหม่นะครับ แต่ยางนี่เสื่อมสภาพตามอายุการเก็บ มีมาพร้อมกล่องอยู่ในถุงนะครับ ไม่เกินสิบตัวครับ แยกตัว สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท เหมา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีในไทยครับ สนใจติดต่อ เพจบ้านอะไหล่อากง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หรือเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ ตอนนี้ติดต่อได้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะครับ อีกเครื่องหนึ่งคือสละชีพไปแล้วครับ ติดต่อได้ไลน์เดียวเบอร์เดียวก่อนครับ สนใจติดต่อมานะครับ ได้ใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนครับ สวัสดีครับ